อยากไปโลตัสไปทำมุยไปทำมุย ทุกคนคะได้ tier ที่ หกสิบ กันหรือยังคะเจ้าตัว Scientist Clockman ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้อย่าลืมขยันหมั่นเพียรกันนะคะ ตัวนี้จัดว่าดีค่ะ เป็นฟาร์มเงินค่ะ แล้วก็มีบังเกอร์ barrier โผล่มาให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะแต่บอกเลยว่าวางได้แค่ สาม ตัวเท่านั้นค่ะ และก็วางแล้วไม่สามารถลบทิ้งได้นะคะ ต้องวางยาวๆค่ะ เคลื่อนย้ายไม่ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันและกันด้วยนะคะ คลิปนี้มาโชว์ของแค่นี้ละค่ะ ใครได้แล้วก็ดีใจด้วย ใครที่ยังไม่ได้ก็สู้ๆเพื่อ tier ที่ หกสิบ นะคะ bye bye
ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์ subscribe ช่อง foraomor ไว้นะคะ